โอเคครับวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาทำสไลด์กันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้อ่าดูนะ ตัวนี้จะเป็นหน้าปกเนาะหน้าปกซึ่งผมเราจะใส่อะไรก็ได้ส่วนตัวที่เป็นตัวสไลด์จริงๆจะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนเดิมครับอันดับแรกนะครับเราก็จะต้องมาเตรียมข้อมูลก่อนนะครับผมซึ่งตรงนี้อ่าดูนะอันดับแรกสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คืออย่างนี้ให้ทุกคนมาตรงนี้ครับองค์ประกอบนะครับ และพิมพ์คำว่าวงกลมนะครับ วงกลมนะครับให้กดตรงนี้อย่าไปกดตรงนี้นะกดคำว่าวงกลมตรงนี้ อ่าหลังจากนั้นผมจะกรอบกดกรอบนะครับ กรอบที่ผมจะใช้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ อ่าจะเป็นประมาณนี้มีขอบสีเขียวๆนะครับซึ่งตรงนี้ขอบเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะผมเปลี่ยนสีดำก็ได้อะ ทีนี้ครับผมจะขยายให้ใหญ่ ประมาณนี้ทุกคนดูนะซึ่งตรงนี้อ่าทุกคนดูอย่างตัวรูปนี้ครับก็จะเป็นเป็นรูปคนเนาะแล้วก็จะมีชื่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อตำแหน่งของเขาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดซึ่งตรงนี้เพื่อนๆนะครับก็สามารถใส่ชื่อของพนักงานหรือทีมงานนะครับและตำแหน่งของเขาและรายละเอียดงานของเขาสามารถใส่ไปได้เลยนะครับส่วนตรงนี้มันเป็นแบบนี้ทีนี้เราก็จะไปเอารูปมานะครับผมเลือกมาประมาณห้าคนนะครับแล้วก็โยนลงไปครับแบบนี้ฟึบ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนถ้าเกิดเราจะขยับนะจะขยับผู้หญิงคนนี้ไหมถ้าเกิดขยับเงี้ย วงกลมจะขยับไปด้วยนะครับแต่เราจะขยับแค่ผู้หญิงนะครับให้จิ้มสองทีปึ๊กปึ๊กแบบนี้แล้วก็ขยายครับแบบนี้หรือจะย่อก็ได้นะครับแบบนี้ทำยังไงก็ได้นะครับผมอ่าแบบนี้ฟึบโอเคครับพอได้แบบนี้ได้อันนี้รูปแรกนะให้เราจิ้มแบบนี้ครับแล้วมาดูด้านล่างนะครับ กดจุดสามจุดครับกดทำสำเนาครับ ไปห้ารูปเพราะว่าผมทำห้ารูปสอง สามละสี่ห้าแบบนี้ อ่าพอได้ห้ารูปแบบนี้เห็นไหม มันก็จะได้ห้ารูปอันนี้คือรูปแรกถูกไหมครับทีนี้เราก็มาทำรูปที่สองเหมือนกันครับเราก็แค่กดลบตรงนี้แล้วกดรูปภาพออกแบบนี้ เราก็ไปเอารูปมาใส่นะครับผมอ่าสมมติผมเอารูปนี้มาใส่ผมก็โยนใส่เข้าไปนะครับมันเป็นอย่างนี้ไหมเคาะสองทีปึ๊กปึ๊กเพื่อเราจัดระเบียบนะครับ อ่าให้มันอยู่ตรงนี้หน่อยนะครับแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราทำรูปที่สามไปดูอีกรูปหนึ่งกดอย่างนี้แล้วกดลบ กดลบรูปภาพนะครับผม กดแล้วกดองค์ประกอบนะครับผมก็จะไปเอารูปมาใส่นะครับปึ๊บแบบนี้ อ่ากดเคาะสองทีให้ใหญ่หน่อยละกัน ฟึบแบบนี้อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็เมื่อเราทำรูปภาพเสร็จครบเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราทำคือมาตรงนี้ด้านบนนะครับก็จะกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับตรงนี้ถ้าของใครเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับให้เราสามารถกดเป็น พี เอ็น จี ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ผมใช้รูปแบบของ template YouTube แบบไม่ได้เข้าแบบ Presentation โดยตรงนะครับเราก็กดตรงนี้ได้นะครับผมกด พี เอ็น จี ครับแบบนี้ทุกคนให้กดตัวนี้ก่อนคำว่า background โปร่งใสนะครับซึ่งเมื่อเราโหลดออกไปแล้วมันรูปรูปที่เป็นพื้นหลังมันจะตัดออกครับจะเหลือแค่รูปคนครับหลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยโอเคนะครับโอเคครับเมื่อเราดาวน์โหลดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะมาลบรูปแต่ละคนออกไปเลยนะครับแบบนี้กดลบ อ่าทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นทำสไลด์กันนะครับผมซึ่งผมจะทำแบบนี้ก่อน อันดับแรกนะครับให้เราไปอัปโหลดรูปภาพเข้ามาก่อน ผมก็จะไปเอารูปภาพเข้ามาเนาะ อ่าอย่างผมอยากจะใช้คนไหนเริ่มเป็นคนแรกดีคนนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ย่อให้เต็มกรอบเลยครับ อ่าผมให้ทริคไว้นิดนึงนะครับเวลาทำงานนะทุกคนรู้เนาะว่าเส้นสีม่วงเนี่ยคือเส้นกรอบขององค์ประกอบนั้นๆซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปทับองค์ประกอบตัวอื่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถกดองค์ประกอบตัวนั้นได้เพราะฉะนั้นเวลาทำงานนะครับให้บีบกรอบเข้ามาครับเวลาเราทำงานมันจะได้ง่ายนะครับผมโอเคไหมครับทีนี้ผมจะไปเอาตัวหนังสือเข้ามาซึ่งแบบนี้ นี่นะครับไปตัวเอาตัวหนังสือเข้ามาผมจะกดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าชื่อผู้หญิงเนี่ยเอาจริงๆชื่อผู้หญิงฝรั่งเนี่ยผมก็ค้นใน Google นะครับว่าชื่อผู้หญิงฝรั่งแล้วก็เอามาใส่ง่ายๆเลยนะครับ อ่าผมจะพิมพ์นะ ทีนี้จะเปลี่ยนฟอนต์นะครับฟอนต์ที่ฟอนต์ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวพร้อมนะครับตรงนี้ ฟึบอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าผมจะเพิ่มลูกเล่นนิดนึงให้ทุกคนมาตรงนี้คำว่ารูปแบบนะครับผมจะกดตัวเอียงให้มันเอียงแบบนี้เห็นไหม นะครับผมส่วนต่อไปก็จะเป็นอะไรเอ่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งงานใช่ไหมกด copy มาครับเราไม่จำเป็นต้องไปกดตัว T เพิ่มนะครับแล้วก็ย่อย่อลงมา อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับแน่นอนว่าตำแหน่งงานมันก็ต้องเล็กกว่าชื่อใช่ไหมครับเราก็ย่อย่อให้เล็กลงครับแบบนี้ สังเกตนะทุกคน ตัว M อ่ะ ไอตัวด้านหน้าของตัว M กับตัว D มันจะต้องตรงกันนะครับตัวหนังสือมันถึงจะโอเคต่อไป ต่อไปที่จะใส่ก็คือรายละเอียดของงานของคนนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนมันต้องมีรายละเอียดทีนี้ผมจะเอาตัวรายละเอียดมานะครับซึ่งตัวรายละเอียดแล้วผมจะยกของคนนี้มาเลยนะครับกดจุดสามจุดกดคัดลอกเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอ่าแบบนี้เลยกดลบเลยนะครับ ฟึบกดวางครับแบบนี้อ่านะครับได้แบบนี้แล้วปึ๊บอ่าทุกคนสังเกตมันก็จะเป็นประมาณนี้โอเคครับรูปภาพแรกเราเสร็จแล้วเนาะแบบนี้เนาะเราเป็นรูปตั้งต้นนะครับทีนี้ให้จิ้มที่รูปภาพแบบนี้ครับเลื่อนมาด้านล่างนะครับกดจุดสามจุดกดทำสำเนาอ่าแบบนี้นะครับผมอ่าปึ๊บ ต่อมาอ่าต่อมานี่อันนี้คือรูปแรกนะครับนี่คือรูปแรกนะครับนี่รูปแรกต่อมารูปที่สองนะครับรูปที่สองผมจะลบรูปผู้หญิงนี้ออกเลยกดลบ แบบนี้แล้วกดอัปโหลดรูปต่อไปเข้ามาเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ย่อครับอ่าไม่ใช่ย่อขยายนะครับให้เต็มกรอบพอดีนะครับแบบนี้แล้วก็ย่อกรอบตรงนี้เข้ามา ฟืบ อ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเปลี่ยนชื่อตำแหน่งของเขาและเปลี่ยนรายละเอียดงานของเขานะครับผมจะทำแบบนี้ให้ครบทั้งห้าภาพนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมจะทำแค่สามรูปนะครับแล้วจิ้มวิดีโอแบบนี้ เลื่อนมาครับ กดจุดสามจุดกดบวกครับแบบนี้ แล้วจะลบรูปผู้หญิงนี้ออก กดลบ และเอารูปของคนต่อไปเข้ามานะครับแบบนี้ อ่าแบบนี้เราก็ทำให้ครบทั้งห้าภาพหรือหรือเพื่อนๆจะทำรูปไปแค่ไหนก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ย่อเข้ามาครับ อ่าทีนี้ เมื่อเราเตรียมข้อมูลใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับเราจะเริ่มทำ transition กันนะครับอ่ามาเริ่มจากรูปแรกนะครับรูปนี้นะครับเราจะเอารูปที่หนึ่งเนี่ยไปใส่ไว้ที่รูปที่สองนะครับผมกดจุดสามจุดกดคัดลอกนะครับปุ๊บมาไว้รูปที่สอง เลื่อนมารูปที่สองครับกดวาง วางแบบนี้ อ่าหลังจากนั้นก็หมุนครับเหมือนเดิมนะครับหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับตรงนี้ ปึ๊บเลื่อนมาครับ เลื่อนให้ชิดแบบนี้หลังจากนั้นก็มาด้านล่างครับ กดตำแหน่งนะครับกดเลื่อนไปด้านหลังนะครับกดกากบาทแล้วก็มาจิ้มคำว่าโปร่งใสแล้วก็ฟึบ ลบไปแบบนี้นะครับผมทีนี้เราก็มารูปที่สองครับแบบนี้ กดจุดสามจุดกดคัดลอกนะครับ กดกากบาทมารูปที่สามครับเราวางไว้รูปที่สามนะครับแบบนี้ กดวางแล้วก็หมุนครับ ปึ๊บแบบนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับต้องหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ แล้วก็เลื่อนมาครับ อ่าพอได้แบบนี้แล้วครับก็เลื่อนมาครับ ตำแหน่งนะครับไปอยู่ด้านหลังนะครับกดกากบาทแล้วก็โปร่งใสร้อยหนึ่ง โอเคทีนี้เราจะเอารูปที่สามไปไว้รูปที่สองนะครับ กดคัดลอกครับแบบนี้ อ่าแล้วก็มาวางรูปนี้ กดวางแล้วก็หมุนครับ หมุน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  อ่าแบบนี้ อ่าแล้วก็มาตรงนี้ ตำแหน่งครับกดไปด้านหลังนะครับกดกากบาท กดโปร่งใสปึ๊บร้อยหนึ่งปึ๊บทีนี้อ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับก็คือว่าเราจะเอารูปที่หนึ่งไปไว้รูปที่สองรูปที่สองเอามาไว้รูปที่หนึ่ง แล้วก็รูปที่สองไปไว้รูปที่สามรูปสามมาไว้รูปสองถ้ามีรูปสี่ต่อไปนะครับก็เอารูปสามไปไว้รูปสี่รูปสี่ไว้รูปสามมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าทีนี้เมื่อเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าตำแหน่งไอ้เวลาเนี้ยมันจะยาวไปนะครับผมจะปรับเป็น สองจุดห้า ประมาณ สองจุดห้า กำลังสวยนะครับผมอ่าแบบนี้ ผมจะปรับรูปนี้ด้วยนะครับ สองจุดห้า นะครับผม สาเหตุที่ผมไม่ใช้กับหน้าทั้งหมดเพราะว่าอันตัวแรกที่ผมทำไว้เป็นแบบพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยถ้าผมปรับนะครับผมอ่าตรงนี้จะเป็น สองจุดห้า นะครับ แบบนี้อ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ กดใส่ transition นะครับแบบนี้กด transition นะครับผมเราสามารถกดใช้ระหว่างหน้าทั้งหมดแบบนี้ได้เลยครับเห็นไหม และกดจับคู่ย้ายนะครับผมแบบนี้ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่าทีนี้เรามาดูกันปึ๊บแบบนี้ เลขหนึ่งฟึบ ใส่ความเร็วนะครับในการย้ายเป็นเลขหนึ่งนะครับผมอ่าทีนี้เราจะมาดูกันนะครับที่เราทำกันนะครับผมเริ่มตั้งแต่รูปนี้ นะครับผมอ่าดูนะ มันก็จะหมุนแบบนี้เห็นไหมอ่าเนี่ยมันก็จะหมุนแบบนี้นะครับผมโอเคไหมครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพที่มันเสร็จแล้วนะครับอันนี้จะเป็นรูปภาพที่มันเสร็จแล้วนะครับซึ่งผมทำไว้ทั้งห้ารูปภาพมันจะเริ่มที่รูปนี้นะเริ่มที่คนชื่อแคลร์นี่นะครับอ่าดูนะ มันจะเป็นแบบนี้ โอเคครับผมอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ตรงนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นมันมีจุดสีแดงอยู่ตรงนี้ผมก็จะเอามาเพิ่มไว้ครับปกติแล้วมันมันโล้นไปนะครับรูปภาพมันโล้นก็มาตรงนี้มาที่องค์ประกอบนะครับผมจะพิมพ์คำว่าตรงนี้ครับ dot นะครับ dot อ่าแบบนี้แล้วก็กดตรงกราฟิกนะครับมันก็จะมีพวกจุดๆอะไรพวกนี้ให้เราใช้เยอะแยะมากมายเลยซึ่งตรงนี้ผมก็จะที่ตัวที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เราก็มันสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกคนดูนะอะไรที่มันมีสีอยู่ด้านล่างเนี่ยแสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนสีได้เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับแบบนี้ เราสามารถเลือกว่าจะไปวางตรงไหนก็ได้หรือจะย่อก็ได้หรือจะใหญ่ขยายให้ใหญ่แบบนี้ก็ได้นะครับผมจะลบออกนะครับผมทีนี้นะครับทุกคนมาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ตัวนี้ให้สังเกตตัวนี้นะตัวนี้มันจะเป็นภาพหน้าปกใช่ไหมซึ่งซึ่งมันจะไม่ใช่ตัวสไลด์ที่ทำกันเมื่อกี้ภาพหน้าปกผมก็จะทำเหมือนกับภาพสไลด์นะครับอันนี้แต่ผมจะทำสไลด์แอนิเมชัน in Canva นะครับแต่ว่าผมจะทำแบบนี้จิ้มไปที่ วิดีโอข้างล่างนะครับและให้มาตรงนี้ครับ คำว่าตกของทุกคนมันจะเป็นคำว่าเคลื่อนไหวเนาะ ตัวเนี้ยถ้าเราจิ้มที่ด้านล่างนะครับทุกคนฟังดีนะถ้าเราจิ้มที่ด้านล่างแบบนี้แสดงว่าเรากำลังจิ้มตัวเพจนะครับหรือตัววิดีโอตัวนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เราทำการเคลื่อนไหวมันจะเคลื่อนไหวทั้งเพจนะครับอ่ะดูนะมันเพิ่มขึ้นนะเป็นแบบนี้ มันจะเพิ่มขึ้นแบบนี้อ่ะหรือกลิ้งไปกลิ้งมาหรือเราลองกดตรงนี้ก็ได้มันจะเขียนว่า Magic Animation นะครับ เราสามารถ เล่นเลือกเล่นได้อ่าน Animation กับทุกหน้าหรือแบบนี้ ฟืบ ฟืบเนี่ยมันก็ชื่อกับทุกหน้าอ่ะผมไม่เอาไม่ออก ผมกดทั่วไป อ่าแนะนำซิ ภาพถ่ายที่เพิ่มขึ้นมันก็จะเอออันนี้ก็เจ๋งดีนะฟึบ ซูมภาพก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เอาดีกว่านะครับ เอาแนะนำปกติ ส่วนมากผมก็ไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราสามารถใช้กับทุกหน้าได้นะครับอ่ะผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ เวลาเล่น อ่าทีนี้ก็คือว่าเราจะไม่ต้องเขาเรียกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปทำทีทีละทีละองค์ประกอบตัวหนังสือทีละตัวอะไรแบบนี้มันก็จะแอนิเมชันทั้งหน้าเลยถ้าเกิดเราจิ้มที่เพจแบบนี้นะทีนี้มาดู transition บ้างนะครับ transition ก่อนที่จะเข้าตัวสไลด์จริงๆเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้นะครับตัวที่ผมใช้ทุกคนก็ต้องลองไปเล่นดูนะว่า transition มันมันเหมาะกับอะไรมันใช้กับอะไรนะครับผมจะใช้แบบ ตัวนี้กวาดสี เป็นแบบนี้ตัวสีเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาได้แล้วก็กดทิศทางของสีได้นะครับจะให้มันไปทางไหนเห็นไหม แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเราก็มาเปลี่ยนเลยนะครับผมโอเคไหมครับอ่าผมจะเปลี่ยนตรงนี้กวาดสีทิศทางครับให้เป็นไหนเป็นเป็นแบบตรงๆแบบนี้ไปทางนี้ดีกว่า อ่านะครับผมอ่าทีนี้เราลองมาดูกันนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ามันเพจเข้ามาแบบนี้ โอเคครับ ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูไปทำกันดูนะครับผม โอเคครับ